สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอรันนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอังคารกลางสัปดาห์ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะสองคู่นะครับยังคงรับทรัพย์อยู่ในแดนบวกนะครับทั้งซานตาคาร่ากับ ซี เอฟ อาร์ ครูนะครับวันนี้ก็ฟุตบอลน่าสนใจเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในศึกลาลีกาสเปนและลีกคัพอังกฤษอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอด ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอด ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ ไลน์ แอด ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านพบกับเรอัลบายาโดลิดผลงานภาพรวมช่วงหลังของบิลเบาภายใต้การคุมทีมของกุนซือเอเนสโตบาเบเดตกลงไปอย่างชัดเจนนะครับนักเตะแนวรุกอย่างนิโก้วิลเลียมอินยากี้วิลเลียมและอเล็กเบเรนเกต่างฟอร์มตกลงไปยิงประตูหวังผลลำบากนะครับรวมถึงการขาดกองกลางตัวปั้นเกมอย่างอีเก้มัวเนอินและอันเดเอเรล่าตัวนี้ครับทำให้บอลจากแดนกลางเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับวันนี้ครับรับมือกับทางเรอัลบายาโดลิดครับซึ่งฟอร์มช่วงหลังกลับมาแข็งแกร่งดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสี่เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้ถึงสามเกมนะครับส่งบอลตอนนี้กำลังมั่นใจทีมเวิร์กยอดเยี่ยมนะครับยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยเล่นแบบรัดกุมลอโต้ถือว่าเข้าทางมากขึ้นโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ทีมดังแห่งแคว้นบาสนะครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับผมมองว่าชั่วโมงนี้บินเบาดุไม่จริงนะครับแนะเชียร์ทางบอลลองเชื่อว่าบายาโดลิดชั่วโมงนี้จะไม่แพ้ขาดกลับออกมานะครับเชียร์บอลลองเชียร์ทางเรอัลบายาโดลิดส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกครับอังกฤษรอบสามนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเลสเตอร์ทีมพรีเมียร์ลีกพบกับนิวพอร์ตทีมจากลีกทูแน่นอนครับว่าเกรดบอลศักยภาพของเลสเตอร์เหนือกว่าบานเบิร์ดนะครับและพวกเขาตอนนี้ฟอร์มกลับมาแข็งแกร่งยอดเยี่ยมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับรายการนี้เล่นในบ้านเชื่อว่าพวกเขาจะมีการพักแกนหลักแบบยกชุดนะครับนักเตะชุดใหญ่อย่างยูริตีเรมันฮาวิบานเจมาดิสันเจมี่วาร์ดี้ต่างมีโอกาสได้พักนะครับตรงนี้ก็ผมมองว่าทำให้ประสิทธิภาพทีมเนี่ยตกลงไปเยอะมากวันนี้ครับรับมือกับทางนิวพอร์ตนะครับซึ่งฟอร์มตอนนี้กลับมาดีนะครับและฟุตบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีความตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ยถือว่าเต็มที่โจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เลสเตอร์นะครับเป็นต่อที่ สองจุดห้า นะครับผมมองว่าโอกาสที่จิ้งจอกน้ำเงินปรับทัพเยอะเนี่ยจะถล่มขาดเนี่ยเป็นเรื่องยากในเชียร์ทางบอลลองนะครับเชื่อว่านิวพอร์ตครับมีมุมสู้ได้แล้วก็อยากน้อยไม่น่าแพ้เละเทะกลับออกมาเชียร์บอลลองเชียร์ทางนิวพอร์ตนะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอล คืนวันอังคารนะครับเชียร์บอลลองเชียร์เรอัลบายาโดลิดและเชียร์นิวพอร์ตขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ